กกตูมรักษาการไว้ก่อน
เก้า
ใช่
นะครับรักษาการ
อืมของผู้ใหญ่เขียนว่ายูทูบบ้านลุงพลอ่
ค่ะคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะนี่
ไม่ใช่อันนี้
า
ค่ะเป็น
มอบเป็น
นะคะ
คุณครูนะคะ
ทางการแต่ก็อยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว
เขียนไว้ที่บนกระดานนะคะ
ไปเรียนก่อนแล้ว
ใช่ ไปเรียนก่อน
แต่เด็กนะทยอยย้ายไป
ใช่
จนหมดคือปีหกศูนย์ก็ส่งมอบ
อันนี้คือโอ้โหหนังสือเพียบเลยนะครับหนังสือเรียนยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
เพิ่งจะส่งมอบ
หนังสือ ครับครับก็เป็นหนังสือที่ใช้ได้อยู่
อ๋อ
บางส่วน
สู้ๆนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้
ค่
ต้องขนย้ายอ
จ้า
ะ
อกนะครับหรือยังไง
ย้ายก็คือต้อง
ก็จะพากันย้ายหนังสือนะคะไปไว้ช่องนั้นนะคะ
ย้ายเข้าห้องนี้เลย
ไปไว้ที่ห้อง
เพราะว่า
ใช่ใช่
นั้นหมดเลย
จะใช้ ห้องนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ตั้งใจเรียนนะคะโอ้
คุณยายนิ่มมีแปรงลบไหมไปลบให้หน่อยนั่นน่ะ
ไม่ยังไอ้นี่กว่านะ
ยูทูบบ้านลุงพลทำความสะอาดที่พักคอยอ่านะคะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่นิ่มเขียนไว้ชัดเจน
ยูทูบลุงพลนะคะ ทำความสะอาดที่พักคอยค่ะ
โอเค โอเคป้าพวกเราจะยกไปข้างในแล้วป้า
ค่ะยกหนังสือเข้าไปข้างในนะคะ
ป้า
พากันช่วยกันนะคะ
ยกกันนะคะ
ป้าป้าป้าเดี๋ยว
ค่ะ
เราจะค่อยพักก่อนแล้วค่อยลง
เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดนะคะ
ทำความสะอาดห้องเขาก่อนแล้วก็เก็บของเข้าไปครับ
ค่ะ
มีการลงบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ได้เนาะ
วันที่
เปิดได้แล้วนะคะ
ค่ะค่ะเห็นไหมคะ ห้องนี้ก็เปิดได้แล้วค่ะ เปิดได้แล้วนะคะ
นะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะ
ก็คือนุ่มๆใช่หรอ
นุ่มๆ <laughs> นุ่มๆก็บอกเป็นหยางดอก นี่ค่ะ
อันนี้คือห้องอะไรคะแม่บุญถิน
ห้องพระ ห้องพระค่ะ ห้องพระ
โอ้อันนี้ห้องพระนะคะ
ค่ะ นี่เป็นห้องพระนะคะ ไม่ได้ล่วงเกินนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาช่วยกันยกหนังสือนะคะ ไปไว้ที่ห้องโน้นค่ะ ค่ะ จะได้กว้างนะคะ ไป จะได้ใช้สามห้องนี้เลยนะคะ แต่ห้องโน้นก็เป็นที่เก็บหนังสือนะคะ พากันยกเข้าไปในนั้นหมดเลย
ตัวนี้เลย
เดี๋ยวเราจะทำอยู่ในส่วนของข้างบนนะคะ
ค่ะ แม่บุญถิ่นไม่ได้อ่านเม้นนะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะยก เข้าไป
ค่ะ อยากช่วยกันเก็บหนังสือนะคะ
เก็บไว้นะคะ
ความ
ยกของกันเถอะ
เข้าไปนะคะ เข้าไปในห้องนั้นนะคะ เพราะว่า
เดี๋ยวชาร์จแบตแป๊บนึงค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยังตักลนด้วยไหม
เดี๋ยวยกของไปทางโน้นนะฮะ
ร่วมแรงร่วมใจ
ค่ะช่วยกันยกหนังสือนะคะเข้าไปไว้ในห้องนั้นเลย
นี่นะคะคุณครูของเรานะคะสวัสดีนะคะ โรงเรียนสยามกลการห้าค่ะ
โรงเรียนสยามกลการห้าเป็นโรงเรียน
ล้าง
อากกอก และก็
แล้วก็ไปโรงเรียนย้ายเด็กๆไปย้ายไปโรงเรียนที่บ้านกกตูมหมดแล้วนะคะ ก็จะทำเป็นจุดพักคอยค่ะ
คือถ้าตรวจแล้วก็ส่งเข้าโรงพยาบาลสนามถ้าไม่ติดก็ครบ พักแล้วก็กลับบ้านได้
ค่ะ ค่ะ
โต๊ะไม่ต้อง เอาแต่
เอาแต่หนังสือ
เอาแต่ตู้
ตู้หนังสือแล้วก็ไป
ทำความสะอาดข้างในก่อนเอาของออกก่อน
ค่ะนั้นคลิปนี้แม่บุญถิ่นก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่ใช่กวาดกวาด
เพราะว่าจะไปยกหนังสือช่วยเขานะคะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่บุญถิ่นหน่อยนะคะ แม่บุญถิ่นกกอกค่ะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ